ด้วยอะ ออกทอยออกไอไกอาอะไรก็ได้ขอบิวกันเวทมาเป็นชิ้นแรกหรือชิ้นสองไปเลยต่อจากรองเท้าอะ ออกดาบสักครึ่งชิ้นก็ได้แล้วค่อยนี่ ไอ้ที่ผมบอกงี้คือไม่ได้อะไรนะไม่ได้ว่าอะไรนะว่าน้องเขาจะไม่รู้ผมบอกตรงๆนะเล่นด้วยกันบ่อยก็เลยรู้ว่า เจอ mage ห้าอย่างเงี้ยน้องน้องก็ออกกันเวทให้ผมหน่อยนะ คือเจอ mage ห้าออกรองเท้าเกาะนี่ผมดีดไข่เลยนะ คือต้นเกม ผมจะแจกไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ซีซีเยอะอะ แต่ว่า late game กับกลางเกมเป็นของเราแน่ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะแบบเดินเป๊ะแค่ไหนรอดูเลนก่อนว่าเขาโผล่ยังไง ถ้าเขาโผล่ครบ3เลนอ่ะแสดงว่าง่ายเราแหละแต่ถ้าเขาเดินอ5ยาก มาจ้าผมจะสอนไอ้ไม่ใช่ ทาชิปเริ่มเกมอ่ะคนควรจะมาเช็คแดงก่อนนะเล่น offlane อ่ะแวนโดนปิด มาถึงอย่าเพิ่งเข้าเลนไปตีแดง ไอ้นี่ก่อนนะเผื่อผมไม่ได้กันอ่ะ ควรจะลากแดงหรือเฝ้าแดงหน่อยนะ ถ้าป่าเริ่มบูอ่ะเฝ้า buff ช่วยกันหน่อย เฮ้ยคิกซี่เช็คไว้เฮ้ย ใคร roam มาคราวนี้ โลกิเหรอก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าไม่โลกิก็เนี่ยเห็นไหมเห็นปะแพ้แล้วเนี่ย นะ เป็นไงก็ผมรู้ skill น้องเขาอยู่อ่ะผมรู้ว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ขนาดแค่มาจ้า คงไม่ต้องบอกหรอกนะว่าต้องออกตัดเลือดเจอกับมาจ้า ออกรองเท้ากันเวทออกดาบตัดเลือดออกไกอาหรือทอยก็ได้แล้วชิ้นต่อไปน้องก็เลือกเอาเลยครับผม น้องจะออกดาบดูดเลือด20เล่มพี่ก็ไม่ว่าแต่ขอ3ชิ้นนี้เป็นหลักก่อน คือมันตี true damage อยู่แล้วไอ้ทาชิอ่ะ สบายสบายนะด้วงปิดแล้วนะลูมัน เลี้ยว3เลยเนี่ยกระโดดไปเลยด้วงเปิดขนาดนั้นแล้ว ผมไม่มี skill นะ ฟ็อกซ่าผมไม่มี skill เลย2วิมีไม่รีบเราไม่รีบ ซีซีมันเยอะผมล่อ skill ได้แต่ว่าต้องมั่นใจว่า mage กับ carry เรา burst skill งัดโลกิได้ตันโดนปิดได้เนี่ยปึ้งฟ็อกซ่าปิ้วปิ้ว ผมเพิ่งมีกันเวทรับอยู่รับเก็บอยู่ ผมโลบังให้อยู่ เอ้ยมันถึงแล้วน่ะ เออผมตาย อยู่ในพุ่มบูเรา ขึ้นไปหน้ามังกรเอ้ยเกือบโดนแวนเอาคิกซี่โล30% ในพุ่มนกอะ่ะ เจ็บมากเจ็บมากบันเดินอ้อมด้วงถึงพีชีพ เฮ้ยตกลง jungle เรานี่คือคุณครูไหม คือผมมาคุณชื่อไงแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าคนไหนเป็น account ไหนอ่ะ mage อะครับตกลงใครเป็นเจ้าของ ID เนี่ย คือมันหลายคนผมก็จำได้ไม่หมดนะบางทีเก่าๆก็ลืมบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วย มันลืมไหม ผมซ้อนมาจ้าให้มันมี ulti นะเล่นได้เล่นได้เล่นได้งัดมาจ้ามาแล้วเล่นได้นะปิดมาจ้าได้นะมาจ้าครึ่งหลอด ไม่อยากขูบอ่ะเสียดาย skill เล่นสุดเล่นสุดมาจ้าจะตายแล้วเนี่ย งัดโลกิไปเลย เล่นได้งัดได้หุบแล้วหุบแล้ว หุบสองหุบสองตรง L ซ้ายอ่ะปิดได้ปิดได้ยัดสุดยัดสุดมาจ้า ulti ยัดมาจ้าไป ระวังมังกร stun เนี่ยมันจะเป็น feel เนี่ย คือถ้าเรา burst ใครไม่ตายสักตัวแล้วเราปล่อยยื้ออะมาจ้ากับมาเกงก้าจะ sustain เลือดไวเห็นป่ะมาจ้าเลือดครึ่งหลอดแหละ มาเกงก้าเลือดเต็มแหละคือถ้าเรา burst ไม่ตายอ่ะด้วง burst ไม่ตายหรือไม่โถมตัวหนึ่งให้ตายปล่อยยื้อไว้ก็ มันจะทำให้แบบมันสู้เราได้ครับ คือเรามีด้วง burst อะผมว่าเลือกด้วงมาเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะ กลับเลนกลับเลน เอา dark ได้นะผมไปปิดมาจ้าก่อนมาจ้า ulti ไปแล้วเล่นสุดเล่นสุด มาจ้า ulti อยู่แล้ว ถึงถึงถึงโอเคเปิด dark ต่อ save นะ mage กับ carry save นะเปิด dark อยู่ มาแล้วสวัสดีครับ คุณดีที่เป็นเพื่อนกับคุณเอสวัสดีครับ เอ้าบอกให้ save ตายคู่เลยคราวนี้ <laughs> ดันล่างดันล่างไปเลยเอาป้อมล่างให้ได้ เล่นเล่นได้ไหมงัดได้นะงัดได้นะ งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้วทาชิเข้าสวย ปิดให้ได้ปิดให้ได้ ผมไหวแค่นี้ผมโอ้โห stack 5ตายไหมเนี่ยกูเนี่ย อ้าวตายเหรอ นึกว่าเลือดพอนะเนี่ย คลิปบนคลิปบน มาแล้วสวัสดีครับท่านวาสวัสดีครับเข้าด้วยครับตาหน้าโอเคครับผม ตอนนี้กดทีม5มาครับผมเป็นที่เดิมเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมล็อกให้ครับผม ด้วงใจเย็นด้วงเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนถ้าไม่มีคนหนึ่งเข้าล่อ skill อะด้วงอย่าเพิ่งเข้า สวย คิกซี่ตายครับมี Vanguard เข้าบนอยู่รอเล่นรอเล่นดันบนนะ น่าเห็นปะ คิดว่าทาชิออกอะไรชิ้นนี้ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ <laughs> อย่าลืมออกกันเวทนะ ทาชิออกกันเวทเพิ่มเลยไอชิ้นแรกอะ เข้าไป เกาะป้องกันนะครับแล้วก็ไอที่มันเป็นกันเวทอะเนี่ยไอ220อะต้านทานเวทอะซื้อชิ้นแรกมาเลยงัดได้งัดได้โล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  ไม่ไหวไม่ฝืน ไม่มีไม่มี หุบแล้วหุบนกไปแล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้ว หนีเลยหนีเลย นกบินไปแล้วโลกิ มันโลมันโลมันโล ประเด็นคือผมหวังพึ่งเคโลอะเคโลต้องโป๊กให้แม่นอะ งัดแรกไปดิ ถ้าเคโลโป๊กแม่นก็เราก็ได้กินหมดอะกินรอบโต๊ะอะ หน้ามังกรคิกซี่ครึ่งหลอดคิกซี่ burst หมด skill หมดแล้ว บนสามบนสาม เออสวยขึ้นรีบขึ้นกันเวทเลยขึ้นยาวๆเลย My name is คุณเอสวัสดีครับต้องภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วผมตกภาษาอังกฤษด้วยไง สวัสดีคนดูทั้งสี่ท่านนะ L ซ้ายมีนะ คิกซี่กลางนะครับผม เราพยายามเน้นป้อมเลย มันดันได้แต่มันก็ตีป้อมช้าพวกเนี้ย ข้อเสียของเขาคือเขาไม่มีใครตัวตีป้อม ข้อเสียใหญ่เลยอะ มาแวนไปดันบนแวนไปดันบนกลับเลนเลย มันตันจังหวะแรกมันให้มันจ่าย skill stun ไปเลยผมไม่รีบหรอก ไม่ต้องเล่น burst หรอกถ้าเราไม่มั่นใจ damage แวนดันไปเลย ผมว่าบนฟรีนะ หุบแม่งเลยหุบโลกินี่มันไส้ งัดมาจ้า เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอย่าเล่นคนเดียวเล่นเป็นคู่เล่นเป็นคู่ผมถอยแล้วโอ้ย damage แวนมารวมนะงัดมาจ้าคือมันมี ulti นะมาจ้าเนี่ยงัดไปแล้ว มันจะ ulti นะคราวนี้รีบ burst เลย สวยตัดเลือดด้วยนะอย่าลืมตัดเลือดนะ มาจ้านี่มาจ้ามาเกงก้าออกตัดเลือดเด้อ mage อยากออกไหมอะถ้าไม่ออกก็ carry ก็ได้ผมให้ทาชิออกแล้วพี่อ่านออกด้วยโอ้ย เด็กป.1 ก็อ่านออกครับภาษาไอประโยคเดียวเนี่ยผมก็ได้ประโยคเดียวแหละ my name is เนี่ยแหละ my name is House เนี่ยผมก็ได้ประโยคเดียวเลยผมจบมาแค่เนี้ยมหาลัยผมก็เรียนแต่ภาษาไทยครับเลขก็ไม่มีภาษาอังกฤษก็ไม่มีผมจบมาได้ไงผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ย ผมจำได้แค่อาจารย์รำคาญผมมั้งว่าแบบเอ้ยเฮาเล่นแต่เกมว่ะเล่นแต่ ROV หน้าห้องอ่ะไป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 จบไป งั้นมาเก่งก้า แหมไม่ตายไหมเนี่ยถ้าไม่ตายมันจะดูดเลือดอ่ะถ้าเราเบิร์ดไม่ตายเงี้ย ล้างให้แล้ว ตายเหมือนเดิม งั้นโลกิ skill หมดแล้วมารวมด้วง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 ได้ด้วงได้ด้วงได้ ผมยืนค้ำอยู่ โดดไปเพื่อน เดือนหลังป้อมรอด ผมรีแอลซ้ายมีนะ สวย ทาชีตัวแบกเลยบอกตรง ทาชีเล่นสุดทาชีเล่นสุดแอลซ้าย3ตัวอีก2ตัวในพุ่มอ่ะ ฟันเช็คไปเลย ทาชีเดอะแบกทาชีเดอะแบกตอนนี้น้องก็ได้เฉิดฉายแล้วน้องเอ้ย เอาอันนี้พี่ผมยอมครับภาษาไทยผมยังอ่านไม่ท่องเลย ยังอ่านไม่ค่อยแบบช่ำเท่าไหร่เลยมาเอาภาษาอะไรของคุณเนี่ยภาษาเกาหลีบอก ผมเกาอย่างอื่นแทนได้ไหมอ่ะไม่เกาหลีได้ไหม <laughs> ตอนมุก18บวกกันไปหนูลำยองสวัสดีครับไม่เห็นหนูลำยองนานเลยสวัสดีนะครับทักทายกันได้เด้อมาดึกเลย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่า นี่นะ เราต้องเอากลางให้ได้นะเพื่อน เพื่อศักดิ์ศรีเลนกลางแต่เขาเมียน5คนเขาก็ศักดิ์ศรีเลยหุบนะหุบนะหุบนะหุบสองหุบสองตีป้อมไหม โหไม่ได้ตีเลย โอ้ยซีซีหลายโพดซีซีหลายโพดซีซีหลายโพดแตกฮะ <laughs> ผมว่าเราเล่นแยกดันว่ะไม่ได้ไปค่ะอ๋อ นี่ไงถ้าเรา burst ไม่ตายอ่ะมันจะยากไง เอ้ยสวยอย่างน้อยทาชิ trade คืนได้สักตัวตาย1แลก1อะคุ้ม ด้วยไม่น่าโดดนะใจเย็นๆเย็นๆเล่นกับเพื่อนผมบอกแล้วอย่าเล่นกับเพื่อนเย็นๆออกทอยคนละชิ้นผมแนะนำจะ mage หรือ carry ออกแม่งทอยคนละชิ้นแล้วจบๆเราทำงานแล้วค่ะอ๋อโอเคครับสู้ๆครับผมเลิกดึกปะครับเนี่ยเห็น ผมเห็นประจำเลยแบบแวะมาดึกๆอ่ะขึ้นชื่ออยู่ เห็นขึ้นชื่อดึกๆอยู่แบบ 4-5 ทุ่มอะไรเงี้ยเข้ามาแบบส่องๆอะไรเงี้ย เข้าแล้วเข้าแล้วค้ำอยู่ล้างให้แล้ว ค้ำอยู่ค้ำอยู่เล่นเลยมันบินมันจับหมดแล้ว ผมยืนค้ำอยู่ เออแตกฮะ โถมมั่วๆอย่างเงี้ยจะแพ้นะบอกตรง พยายามแยกดันด้วยนะทาชิถ้าคุณหมดแล้วคุณไม่มีทำอ่ะคุณไปแยกดันปิดทีละตัวปิดทีละตัว เกือบได้ พยายามแยกดันด้วยแวนหรือทาชิอ่ะพยายามดันเลนไว้ด้วยโอเค fight เราเสียเปรียบก็จริงแต่ว่า มันก็ยังได้อยู่ creep กลางเข้านะครับเรายังมีแบบ มีตีช่วงนี้ ช่วงดึกว่างค่ะเลยเข้ามาอ๋อกลางวันทำงานใช่ไหม แล้ว มันมีแต่ mage น่าจะ content นะครับผมว่าสวัสดีคุณนางฟ้านะเหมือนเขาจะเอาฮานะ ฝั่งนั้นเอา mage มาห้าไม่มีใคร jungle ด้วยใช่ไหมเนี่ยไม่มีใคร jungle เลยเป็นแบบเป็น fix 5คนเลยเอาฮา คือเล่นเอาสนุกมากกว่าไม่ได้กะแบบว่า ไอ้นี่หรอก ไม่ได้กะมาชนะหรอก แต่ถ้าเราเล่นไม่ดีเราก็แพ้ได้แต่ว่าเราจะถึง late game ก็จริงอ่ะ คือต้อง fight ชนะแบบ เยอะๆอ่ะเพราะว่า mage มันไม่มีใครตัวตีป้อมดูตัวไหนตีป้อมแรงอโพคาลิปก็ไม่ออกนอกจากมาจ้าอะไรเงี้ยกับนกอะไรเงี้ยที่ผมคิดว่าเขาน่าจะตีป้อมได้กว่าเพื่อนหน่อย งัดนะงัดงัดไม่โดนก็ขุบมันซะขุบโลกีเนี่ยไม่ต้องจับมาจ้าหลุดมาคนเดียวเล่นเลยเล่นเลยผมยืนค้ำให้อยู่ ผมค้ำอยู่งัดไปแล้ว เออตายแล้วกู วงแตกแล้วเนี่ย ได้มาจ้าคนเดียวแล้วเพื่อนลวงไม่ได้เหรอเนี่ยผมแนะนำนะทุกคนนะออกตัดเลือดนะ แล้วก็ออกแม่งทุกคนน่ะตัดเลือดน่ะ แล้วก็ออกทอยมาคนละชิ้นออกรองเท้าก็ได้ เมดอะออกรองเท้ามาเลยสองข้างผมมาชอบมากเลย <laughs> เพื่อนด่าประจำอะเปลืองตังค์ ผมออกแม่งสองข้างเลย แลกกันหนึ่งสวยครับ ถ้ายังไม่ไฟท์อะน้องวิ่งไปน้องสามารถแท็กคลิปพวกคลิปป่าตัวเล็กอะตีไปเลยสักตัวสองตัวถ้าป่าเหลือๆเราก็แอบแยบๆเอาเงินก็ได้ จะทำให้รวยขึ้น เนี่ยตอนนี้เล่นโอเคอยู่เข้ามาฐานอยู่พยายามตอดคลิปป่าแล้วก็ดันเลนไปแล้วค่อยวิ่งมารวม ถ้าแบบเพื่อนยังไม่ไฟยังไม่ทรงๆอ่ะพยายามเนี่ยเลนล่างเนี่ยวิ่งไปทำเคลียร์คลิปทำเลนดันทิ้งไว้ก่อน ถ้ามันทรงๆเหมือนจะไฟแล้วถ้ายังทำเลนไม่สุดก็รีบฟันแล้วก็รีบวิ่งมารวมครับ เพื่อจะแบบเราจะได้ดันเลนหน้าที่เราด้วย แล้วก็เป็นการหาเงินด้วย ยูนิคสวัสดีครับหนูลำยองสวัสดีครับ mage ห้าน่ากลัวนะคะใช่ครับผมถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยผมบอกถ้าถามผม teamfight ผมรู้สึกว่าความเข้ากันหรือความจังหวะเขาดีกว่าเรานะแต่ว่าฮีโร่เราก็ยังได้เปรียบอะความสมดุลอะไรเงี้ยแล้วฝั่งนั้นไม่มีฮีโร่ที่ตีป้อมได้นะ mage ที่มันตีป้อมได้มันไม่มีแบบเป็นตัวเป็นตนนะ เพื่อนเปิด dark เพื่อนเปิด dark ทาชิไม่ไหวถอยนะ ถอยสุดถอยสุด ผมโซนอยู่ผมต้อง tank dark แล้วเนี่ย dark เหลือ500 ปิดได้นะปิดได้นะปิดได้แล้วมี buff ทาชิกระโดดเข้าไปเลยสวย ล้างให้แล้วผมหุบสามหุบสาม หุบมั่วไปงั้นแหละมั่วไปงั้นแหละผมอะ เนี่ยผมโดนตอดฟรีๆเนี่ยแวนปิดหลัง เข้าดิเข้าดิเบิร์ดเบิร์ดให้ตาย เนี่ยเราเข้าจังหวะไม่ตรงกันเนี่ยแวนไกลสุดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเดินออกกันนะครับ พยายาม เดี๋ยวใกล้ลงแล้วครับอีกน่าจะอีกตาหนึ่งตาสุดท้าย เนี่ยเรารวม4-5แล้วก็เรามี buff แต่เราสู้ไฟแพ้มันตายหนึ่งตายสองอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังวางใจไม่ได้ครับก็ต้องแบบพยายามเดินด้วยกันไม่ต้องแยกเท่าไหร่ ใช่ใช่ พยายามอย่าไปยุ่งกับไอ้โลกิอะครับผมจะพยายาม ซื้อให้เขาดูดผมไม่ได้ผมจะหุบก่อนอะ พยายามอย่าเพิ่งเข้าไฟแรกเท่าไหร่หรือไม่ได้โดดอะพยายามโดดโฟกัสที่ไม่ใช่โลกิ นกแอลซ้ายนกแอลซ้ายมันตีเลสปะตีบูเราอะนก เราไม่มี stun แบบแน่นๆไงมันเป็น ยูเอไงถ้าเรามี stun แน่นๆเหมือนแวนอะนกน่าจะไม่ได้บินอะ แวนเดินกับผมนะคีบล่างคีบล่างทาชิสวยทาชิกันล่างกันล่าง ทาแวนเดินกับผมนะ อันนี้ของเราใช่ไหมอ๋อโอเค เอ้ยผมเอาตีใกล้มาปะเนี่ยโอเค ดันข้างดันข้างมาด้วย งัดมาจ้า ขอตัดเลือดด้วยนะเนี่ยมาจ้าโลมาจ้าโล ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วเติมหน่อยเติมหน่อยมาจ้าตายงัดได้งัดได้หุบสองเนี่ยงัดโลกิได้ สวย เนี่ย step ของเราแค่นี้เลย แค่นี้ตามผมมาผมชงให้อยู่แล้ว เมื่อกี้เกือบได้อีกตัวหนึ่งอะโลกิเหลือ 10% เนี่ยสวย อ่ะหนึ่งแรกหนึ่งมันเจ็บสอง เท่ากับเรา trade มา 3-1เลยนะคุ้มคุ้มเลย เราไฮโลโอเคสวย dark 30วิดันเลนดันเลน จังหวะนี้ทาชิแยกดันได้นะหรือรอดักก็ได้คุมล่างไว้สวยครับ ออกทอยไปอีกชิ้นเลยกันเหนียวไปเลย ด้วงได้แล้วถอยนะ มันมาปิดแล้วด้วงเนี่ยด้วงเบิร์นไม่ตายอีกละ damage ไม่พอเหรอผมว่ารอดาบแดงก่อนไหมอะ รอดาบขึ้นดาบแดงได้ผมว่า damage น่าจะเหลือๆแล้วล่ะ ผมรอแบกอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับผม ดัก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 เนี่ยมัน ดักจะเกิดไงเมื่อกี้ จะร้องละ ด้วงรอจังหวะสองเลยครับไม่ต้องโดดโซโล่อะผมว่า คือมันได้หนึ่งอะได้หนึ่งก็ต้องแลกอะผมว่าไม่คุ้มอะถ้าด้วงจะตายอะ ด้วงถือพาณิชย์ด้วงถือเงินด้วย รอรวมไม่ต้องรีบเล่นโป๊กไกลโป๊กไกลไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไม่ต้องสู้ ด้วงไม่อยู่เรา4-5ไม่รีบไม่รีบไม่มีป้อมด้วย ทาชีไปแยกดันเลยครับเราไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่นไม่ไฟนะผมไม่ไฟนะถ้าใครแหลมเข้านี่ผมไม่ช่วยนะผมบอกไว้ก่อนนะถ้าโลกิจับนี่ผมไม่ล้างนะเพราะมันล้างไม่ออกนะ เราคุมโซนพอ ทาชีไปแยกดันเลนสูงๆไว้ดันล่างไว้เราจะโซน dark บนช่างหัวมันเดี๋ยวด้วงเขากันให้ เคลียร์กลางเคลียร์กลาง ไม่ต้องไปแหลมเข้าไปบูมันนะมันดักบูนะ ด้วงกันบนนะครับผมแล้วมารวมล่างนะ โป๊กไปเลยโป๊กไปเลยยูเอะลูดป้อมลูดพุ่มไปเลยฮะไม่ต้องเข้าสูงไม่ต้องเข้าสูงถอยออกมาแวน เสียล้างเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยผมปล่อยตายนะผมเสียล้างด้วยเนี่ยเสียโดยใช่เหตุเนี่ยผมคออยู่ว่าเออไม่ต้องเข้า มารวมไม่สู้ไม่สู้ถอยแล้วถอยแล้ว เสียจังหวะละไม่สู้ไม่สู้ถ้าแพ้ไฟเนี่ยผมว่าจบบ้านได้เลยไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เราคุม dark ได้อยู่แล้วเราไม่ต้องเร่งเกมอ่ะมันจบบ้านไม่ได้อยู่แล้ว creep เราก็ได้เปรียบไม่ต้องเร่ง พี่ว่าใครแบกไม่รู้ครับผมบอกตรง คือเราได้เปรียบอยู่แล้วเราแค่เล่น ให้มันแบบมาตรฐานอะ เล่นให้เป็นปกติอะเมจมันทำตัวน่ากินอยู่แล้วผมไม่มีล้างนะผมเสียล้างให้แวนไปแล้วนะ เบิร์ดได้ตายเบิร์ดได้ตายเล่นต่อได้ผมมีงัดฟิกงัดนะ อ้ายงัดไม่โดนแต่ถึงอยู่ถึงอยู่มันไม่มีฟิกหรอก สวยไคโลรีเลือด ระวังระวังเอลซ้ายยังไม่ได้เช็ค โอเค ด้วงรีเลือดก่อนไหม ผมโซน วอลไฮครับวอลไฮมาตี dark ด้วยกันผมแทงให้ทาชิคุมโซนนะ คุมโซนแถวนั้นแหละแอบไว้ตรงพุ่มบัวครับมันจะมาแล้วนะปิดพุ่มบัวไว้มันมา2ตัว ไม่ไหวไม่สู้นะฟันปาดไปก่อนถ้าไหวก็เล่นครับอ่านเกมมาเลยเอ้าผมให้ไปกันตรงพุ่มบูไหมเหรอ เอาตรงไหนก็เหมือนกันนะ งัดไปแล้วงัดนกไปแล้ว นกแข็งระวัง dark สวย ตี dark ตี dark ผมจะตายแล้วทำไมไม่ตี dark ด้วงตายเหรอโอเคเกือบตาย5สวยสวยเฮ้ผมไม่น่าตายนะยังไม่ได้ใช้ ulti เลย ไอ้ dark ตีผมมาดิเอื้อเลยเมื่อกี้ ผมไปนอนแล้วนะไม่เรียกโอเคฝันดีครับคุณเอเนาะฝันดีครับคุณชาติเหรอ คุณชาติ2469สวัสดีครับใครยังไม่นอนทักทายได้นะครับเอ้ยทำไมแบบผมชาร์จไม่เข้าเนี่ย อ้าวแบตชาร์จไม่เข้า ดันเลนปล่อยหรือยังครับอ๋อมันเหลือ15 นาทีแล้วนี่ ระวังระวังโลกิจับ Hammer ดีกว่าไว้ เฮอร์คิวลิส แมดเนต ตึงเกินใช่ครับ ดูเหมือนจะกินง่ายแต่ว่าผมว่า teamfight combo เขาเป๊ะกว่านะ อู้ด้วงเกือบแตกด้วงรีด้วงรีถอยสุดอย่าประมาท เลี้ยง creep เลี้ยง creep เลนไว้ มาจ้าหลุดมาจ้ามาจ้าแหลม แทงป้อมอยู่แทงป้อมกลางอยู่ไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยไม่ต้องรีบไม่มี creep เข้าดันข้างด้วย ไอ fighter เราอะหุบแล้วหุบแล้ว ไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยถอยเลยถอยดันข้างเล่นล่างเล่นล่างเล่นล่างอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าเล่นโยนอย่าเล่นโยนเล่นเล่นให้มันเป็นระเบียบ creep บนเข้าเล่นให้มันดันป้อมดันเลนอย่าเล่นโถมโถมโถม เกมจบป้อมไม่ได้นี่เล่นดีๆเล่นดีๆ19 นาทีแล้วเสียเวลาแล้วเนี่ยควรจะจบตั้งแต่13 นาทีแล้วถ้าเราเน้นป้อมกันอะ teamfight เห็นได้ชัดเลยว่าเราแพ้ทุก fight เลยอะ ด้วงได้นี่ยัง ด้วงรวยด้านล่างมาเลยครับผม เหลือป้อมล่างป้อมเดียวนะ เดี๋ยวรอโซน dark ก็ได้เพื่อนจะเกิดอะไร24 วิเลยเว้ย ผมมีล้างนะ นกบินปะนกก็บินช่ำเหลือเกินงัดได้งัดได้เล่นสุดเล่นสุด เนี่ยตัวแหลมๆเล่นได้ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วยืนค้ำอยู่ ยืนค้ำอยู่ ไม่มี creep ไม่มี creep รอ2 วิ creep เข้าแล้วผมหุบผมหุบเล่นสุดเล่นสุดแวนเล่นตีป้อม บินไปเลยงัดได้งัดได้ไอมาเกงก้าเล่นสุดผมแทงให้อยู่โอ้เจ็บหลายไอ้ เสียเฮอร์คิวลีแล้วเนี่ย เอ้ยงัดไม่โดนงัดไม่ติดงัดไปแล้วผมค้ำสุดสวย โอ้นกนกจะทำหนูจะทำหนูนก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 จะทำหนู เดี๋ยวนกคนเดียวนะ ไหวป่ะนกเลือดเต็มเลยมันบินนี่ตายเลยเนี่ย <laughs> ไม่เสี่ยงอะ รีก่อนรีก่อน ทาชีเล่นเลยทาชีเล่นเลย ผมไปดันบนให้ ถ้าไม่ไหวถอยอย่าฝืนอย่าฝืนโชว์ step ได้แต่ดู step ด้วย creep บนเข้า ตีป้อมตีป้อมผมหุบผมหุบ อ้าวนึกว่าจะตีป้อม creep เข้าแล้วอ่ะผมหุบให้แล้ว <laughs> creep ใหญ่เข้าด้วยผมนึกว่าจะตีป้อมแล้วโอเคไม่เป็นไร ถือว่าคอผิดพลาดเองผมฝืนเองไม่เป็นไร แต่เรามีไอ้ตูตาแล้วพยายามตี creep ไปเลยเนี่ยตี creep หาเงินจะได้ออกกับออกก่อเกิดนะไอ้สุดท้ายไม่ต้องออกก็ได้มั้งผมว่าออกก่อเกิดเลย ผมว่าผมก็ควรออกก่อเกิดว่ะ แล้วค่อยสลับเป็นฟื้นฟูโซน dark โซน dark นะ ผม25 วิเกิดครับ ลองเล่นดูก่อนถ้าไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ตูตะตูตะเลนกลางดัน creep ไปด้วยดัน creep ไปด้วย เมียเคลียร์ creep ไวหน่อยนะ 4-4-4นะ ทาชิดักสวยรอดักก็ได้รอดักก็ได้ไม่ต้องรีบเล่นอ่ะทาชิเปิดทาชิเปิดเอ้านึกว่าจะเข้า มันตั้งรับแล้วถึงจะเข้าเข้าจังหวะแรกเลยมันจับไปแล้วเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย แข็งสวยทาชิเล่นเลยด้วงเติมได้นะ โลกิโลจัดเลนล่างเลนล่าง เติมแวนเติมแวนเติมแวนหน่อยซ้อนแวนแวนเล่นสูงอยู่ ผมว่าแวนเล่นได้อยู่ ตรงแวนอะจี้แวนจี้แวนจี้ไปซับแวนอะเล่นกับแวนครับ แวนเป็นศูนย์กลางสวยสวยสวย อ่ะถอยถอยถอยไม่ฝืนไม่ฝืนถอยมาเอา dark แล้วจบถอยเอา dark แล้วจบไม่ต้องฝืนใครเลือด low รี ตีดูดเลือด creep ล่างได้ creep เราอะ creep เรามีให้ดูดเลือดอยู่ creep เรา creep เราทาชิมาทาชิมา แวนเลือด low นะแวนตีหลัง dark ได้นะหลัง dark มันไม่โดน damage สวยครับดูดเลือด creep ได้นะ ทาชิอย่ายืนมองทาชิมาช่วยตี <laughs> อย่ายืนมองสิ ใคร low รีเลือดนะตี creep ดูดเลือดก็ได้ ออกฟื้นฟูกัน ขึ้นก่อเกิด ขึ้นก่อเกิดเผื่อก็ดีเอ้ยเมื่อกี้ออกแข็งสวยนะทาชิเห็นออกแข็งอยู่ ของอยู่ครับพี่คืออะไรเหรอรอของอยู่ครับพี่เหรอความหมายรอเงินครบใช่ไหมค่อยซื้อใช่ไหม ฟิกงัดได้นะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องรีบอะรอเพื่อนมาก่อนได้เรามีสามไม่รีบไม่รีบใจเย็นๆรอเพื่อนมาห้าก่อนเอ้าทาชิเข้าเหรอเนี่ย เอาหุบแล้วหุบสามหุบสามเล่นได้เล่นได้ ผมยื้ออยู่ผมยื้ออยู่เล่นเลยเล่นเลยรอล้างให้อยู่ ล้างให้แล้ว นึกว่าจะโดด รอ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 ใจเย็นใจเย็นนวด creep ไปดัน creep ไปให้ creep ดันให้ creep ดัน เราเสียไป4-5แล้ว เงินไม่พอไป 4,000 ขายรองเท้ากินแล้วเนี่ย ตึงเกินการว่าเลทเลย23 นาทีแล้วเนี่ยถ้าใครแพ้ไฟก็คือแพ้ผมบอกตรงๆเราจะมีไอ้ตู้ตาอยู่ดันไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้ทาชิแหลมเมื่อกี้เล่นไป ผมขายรองเท้าทิ้งแล้วเนี่ย ถ้างัดคิกซี่ได้เนี่ยผมว่าคุ้ม คิกซี่คิกซี่เอ้ยงัดไม่โดนแต่หุบ อ้อย งัดโลกิผมตาย คลิปดันคลิปไว้ดันคลิปไว้ดันคลิปไว้เงินไม่พอขาดนิดนึงไม่งั้นได้เกาะเกิดแหละไม่งั้นจะได้รอดเล่นต่อ ขาดอีกพันไอ้ขาดอีก100ฮะขาดอีก100ก็ได้เกาะเกิดเกาะเกิด เมื่อกี้พุ่ง ฟิกงัดไม่โดนเมื่อกี้เข้าไปในป้อมมันโดนไปครึ่งหลอดเลยพลาดไป มาได้เกาะเกิดแหละขายรองเท้าด้วย ผมว่าไอ้ตูตานี่มันตีมีประโยชน์กว่าปะตูตาสามตัวมีประโยชน์กว่าแวนการ์ดตัวหนึ่งปะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่เอา dark เอาไว้ตูตาเลนกลางสามตัวผมว่าได้ตีป้อมจบไวกว่านะเนี่ย ไม่รีบไม่รีบด้วงไม่อยู่นะ35นะไม่เล่นนะ ผมกระด้วงไม่อยู่นะใจเย็นๆนะ ดันข้างไปด้วยทาชิอย่ามาแช่กลางเยอะ ถ้าหาเรียนไม่ได้คุณดูเลนข้างด้วยว่าคุณต้องไปกันไหม ถ้าต้องไปดันเคลียร์ creep ก็พยายามไปเคลียร์ก่อนแล้วค่อยมารวมครับ mage กันบนนะ เราประคองเราดันข้างไว้แล้วค่อยมารวมกลาง เนี่ยไอ้ตูตาเนี่ย ล่างดันล่างดัน มารวมนะ mage เราสำคัญนะ mage poke ไกลได้ creep กลางยังไม่ได้กันนะรอรอไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ารอ wave หน้ารอ wave เนี่ยรอแม่น้ำเนี่ย บนไม่ต้องเคลียร์บนไม่ต้องเคลียร์ บนอย่าเพิ่งเคลียร์นะรอรอไอ้ตูตาเดินมาก่อนค่อยเคลียร์มันจะได้เข้าพร้อมกัน รอเล่นนะเตรียมเล่นนะด้วงมาด้วงมาด้วงมาด่วนด้วงมาด่วนผมเตรียมหุบเตรียมหุบเตรียมเล่นเตรียมเล่น wave เนี้ยเล่น หุบแล้วหุบสามหุบสามโดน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  งั้นมาเก่งกล้าได้ เล่นสุดเล่นสุดล้างให้แล้วแทงสูงอยู่เบิร์ดเบิร์ดไปเบิร์ดไปจบได้จบได้ช็อตเนี้ยตีป้อมไป carry อะ ตีป้อมตีป้อมด้วยตีป้อมด้วย สวยเออคือประเด็นคือเราโถมยังไงเราก็ต้องโฟกัสป้อมด้วยถ้าเราไปโฟกัสแต่ fight มันก็ไม่ได้ขยับ คือถ้า fight เนี้ยใครแพ้ผมบอกเลยว่าโอกาสแพ้เราก็มีเหมือนกัน ประเด็นคือผมว่ามันเสียเวลา <laughs> คือผมเล่นได้อีกตาหนึ่งเลยนะเนี่ย ผมว่าจะลงสัก5 ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวเราเล่นกับบังมีนก่อนตาหนึ่งบังบีน โอ้ยที่จริงถึงเวลาลงแล้วเนี่ยมัน late ไปเท่าไหร่25 นาทีเลยปะ มันเมื่อยไหม ตึงโพด <laughs> อ้ายดาวสูงครับเพื่อนเพื่อนในเพื่อนในทีมอย่างเงี้ยเขา rank con นะก็เลยแบบตึงๆหน่อยนี่เป็นไงล่ะทาชิ คือออกของถูกเดินเกมรวมได้อะไรได้เนี่ย basic มันเป็นอย่างนี้อะ offlane อะคุณพิมพ์สวัสดีครับคุณนนท์สวัสดีครับ ใครจะเล่นด้วยพิมพ์บอกเด้อตาสุดท้ายแล้วนะเราไปเล่นสร้างห้องกันไหมถ้าคนจะเยอะขนาดนี้